ฮัลโหล
เอาเปิดไฟสีว่างไหมนะ
สวัสด อ่า ยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอ
ใครมา ใครมา
ยิ้มหรือเปล่า เฮ้ย เอ
หนู้เจ็บตาไหมลูก
ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ
ใคร้
ยฮะของขวัญไหมของขวัญไหมเฮ้ย
เจ็บตาไง
หืมเด็กหญิงของขวัญลองปิดไฟอ่า
ปิดมันก็มืดโตใช่พ่อหนูไหมนะฮะใช่พ่อหนูไหมคะ
หืม หืม หืมหืมลุงป้อม
ใช่ไงคะ
ลุงป้อม ลุงป้อมมาเปล่า
เปิด
ป้อมแล้ว ผมขึ้นแล้ว เนาะ
ลุงป้อมมาเปล่า
ผมขึ้นแล้ว ใช่ไหมคะ
ข้างหลังนี่
อืม
เริ่มนาน เปิดไฟสว่างนะ
อืม
เอ๊ะนอนได้เด็ก
นั่นแน่ยิ้มลุงป้อมยิ้มตื่นไปแล้วก็ยิ้ม <laughs> ฮะ
เดี๋ยวจัดการแกแล้วอ่ะ
อ้าวกินซะแล้วลูกเอ้ยให้น้องกินข้าวใช่ไหม
ยังยังแม่ไปบดข้าวอยู่
รับไม่ได้เหรอตัวใหญ่จัด
อ่ะเช็ดให้ไหมล่ะ
เออต้องกินนะแม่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 
โอ้ยกินใหญ่เลย
เออ
ว่ามันกินเก่งเว้ย
โอ้ยดีดขาด้วยดีดขาดีดขา ให้มันหกไปเลยแม่เดี๋ยวเช็ดทีเดียวหกบน
เอออ่ะอ่ะ
มันนี้แหละ มันเช็ดง่ายอยู่ เออ นั่นแหละ ค่อยเช็ดทีเดียว
อ่ะแม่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 
วันนี้ป้อนกี่ช้อน
ฮะ
ข้าวกี่ช้อน
ช้อนเดียว
ที่บด ที่บดมา
ช้อนเดียว
ไม่ไรหรอกเพิ่งเริ่มเริ่มกินก็กินทีละนิดก่อน
ยัง
ถ้ากินได้เราถึงให้กินเยอะขึ้น
กินใหญ่
ถ้าท่าทางจะไม่มีปัญหาเรื่องการกินเลยนะตุ๊
ดีแล้วค่ะ
ผมเห็นแต่คนอื่นประเภทแบบว่าต้องขยันขยอให้กิน
ใช่ใช่
นี่นี่นี่ป้อนใส่เอาซัดเอาซัดเอาเลยเนี่ยอืม
เพราะว่าเด็กเด็กบางคนนะเวลาถามนะแม่บอกว่าไม่ไม่กินใช่
ไม่ยอมกิน
บอกว่าไม่กินเลย
ทำยังไงก็ไม่กิน
แต่นี่แบบตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นกินไม่หยุดเลย
แหมกระดิกขาด้วยว่าตุ้งแช่ไงตุ้งแช่เหรอ
เปิดอ้าปากรอด้วย อร่อยเหรอลูก
อร่อยไหมลูกอืม
สบายละ
โอ้โหหน้าตามันแบบชอบอ่ะ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำกินน้
กินน้ำกินน้ำกินน้ำต่อไปก็จะกินนมน้อยลงแล้วนะไม่กินข้าวหนักข้าวเลย
ดูชอบกินน่ะ ดูมีความสุขอ่ะ มันรอคำต่อไปด้วยนะ ไม่ใช่มันสนใจ
ำมันอ้ารอด้วยนะ
อ่ารอตายแล้วไอเด็กคนนี้
อร่อยเหรอลูก
ดีละมีโต๊ะมาให้นั่งอ่ะ ยายทวดจะได้ไม่ต้องอุ้มไงเมื่อวานยายทวดอุ้มนั่งแล้ว
โอ้ใช่ก็หนูเห็นในกล้องไง
เออแล้วก็ยาย
จับเออ
โอ้โหมันเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลยอ่ะ ไม่สนใจใครเลยอ่ะ
อ๋อที่แบบอารมณ์หมดจอนี้ไม่ได้กินข้าวเอง
นี่หนู
อ้าปากลูกหมดแล้วลูก
ลูกกูนี่
หมดแล้วค่ะ
เดินสวนทางคนอื่นคนอื่นเขาไม่กินกูกิน
อืม
สบายแล้ว
อืม
อื้อหือหน้าตามันอร่อยอะเธอ
อืม
นึกถึงไอ้ตั้มเด็กๆกินข้าวเลยไอ้ตั้มก็ชอบกินไง
อร่อยไหมอร่อยไหมคะเนี่ยเอาเอาอ้าปากอ้าปากอ้าปากรอ
โอ้โห ตายแล้วลูกกูอื้อหือ
อ้าปากรอ
วันแรกไม่ค่อยกิน ยังกลืนไม่เป็น
ไม่ได้อะดิ
เมื่อวานกินใหญ่เลย
จัดโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ โอ้ยเสียงอะไรลูก เสียงอะไรคะ
ว้ายว้าย
อ้าว
กินน้ำ
เออเออ
อืมอร่อยไหมลูก อร่อยไหมอ่ะอีกหน่อยอีกสองคำหมดละไม่ใส่ที่ปิ้นออกคงจะไม่ค่อยละเอียด
หืม อะไรอ่ะ
ข้าวอ่ะ
อืม
เพราะคงปิ้นออกมานะมันเนี่ยมันยังเป็นเม็ดเม็ด
อืมซื้อเครื่องปั่นมา
โอ้โหมันกินอร่อยเว้ยหน้าตามันนี่อร่อยกับการกินมากเลยอ่ะแบบสะใจอ่ะ
อืมเหยียดขาเหยียดแข้ง
โอ้โหดูมันอ้ามารอเลยอ่ะเธอ
อืม
ยายเอามานี่อีก
อืม
ยายเอามาขวัญจะกิน
อร่อยไหมลูก หมดคำสุดท้ายแล้วลูก
มีแค่นี้เองเหรอยาย
อืม พอแล้วเพิ่งจะกลืน
เขากินกินแค่นี้ใช่ไหมเดิมแล้วนี่
ยังเพิ่งจะหัดกลืนเนี่ยจะกินมื้อเดียว
ให้กินน้ำเรากินน้ำ
แล้ว เนตุบอกแปดเดือนถึงจะกินสองมื้อ เช้าก็เย็น
มันลิ้นมันเอาลิ้นแผลบแผลบแผลบ
โอ้โหมันสะใจว่ะของขวัญเนี่ยอื้อหือ
เอาลิ้นแผลบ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 
อืม
หืมของขวัญ
อร่อยไหมลูกอืมอ่ะกินนะ
พนันได้เลยว่าของขวัญต้องอ้วนแน่ๆเลยชอบกินอย่างนี้เออของขวัญจ้ะอ่ะของขวัญจ๋า
พอแล้วใช่ไหมลูกอ่ะกินน้ำอีก กินน้ำอีกนิดลูกอืม
อืม อืม
อืม
โอ้ไม่มีหยุดไม่มีบ่ายเบี่ยงเลยเธอ มีแต่รอจะป้อนไหนจะป้อนเพิ่ม
พอลูกพอ นะ พอนะเออ
ว้า
น่า
จะจับเรือ
บางทีไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย
มันหมดแล้วลูก
พอลูกพอยายตู้บอกกินน้อยเดียวก่อน
โอ้ยลูกกู
เดี๋ยว
เห็นไหมเตะเตะมันค่าเลยเห็นไหมอีเก้าอี้แบบนี้เองแค่ยาอย่างก็จะต้องเตะมัน
มันต้องเอาแอบ
จ๊ะเอ๋
มุม
สงสัยชอบด้วยมั้งเนี่ยนั่งแบบ
ชอบเก้าอี้เหรอครับแม่เออ
เออนั่งแบบสบายอะอ๋อหนูเห็นยายอุ้มเด้อ
เออ
เมื่อวานนะตุ๊กก็บอกว่ายายอุ้มจะเรื่อง
เฮ้ยหมดแล้วเหรอวะ
หมดเยอะค่ะ
โอ้ยเฮียหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะลูก
หมดเยอะค่ะ
ว้ายดูเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาช้อนเต็ม
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้กินสเต็กเลยลูก คือเขาไม่ให้อะไรนะอย่าจับหาดยกนะจับตัวเก้าอี้อ่ะแต่
อืม
เนี่ย
ตอนจริงๆแล้วตัวจับตัวเก้าอี้ก็ไม่ควรมีเด็กอยู่ในในในเก้าอี้
เห็นไหมเนี่ยทำนั่ง
หมดแล้วค่ะ
ทำ
ไม่อันเนี้ยจะแต่เวลาป้อนแรกๆมันต้องกินทีละน้อยก่อนใช่ไหมพอน้องกินได้ก็เพิ่มเยอะขึ้น
อ่ะ
เยอะขึ้นจนแบบปริมาณเท่ากับถ้วยหนึ่งอะแล้วก็นมมื้อนั้นก็หมด
อ่า อ๋อ
อะไรปะก็คือแบบ
เป็นหนึ่งมื้อ
ใช่ คือเพิ่มทีละนิดจนเป็นหนึ่งมื้อ
เอ๊ะเตะอีกแล้ว
แต่อีกแยะ
อ่ะ
เห็นไหมเองเชื่อข้ายังไอ้เก้าอี้ที่มันไม่อยู่กับทานเงี้ยมันเตะง่ายข้าเตะบ่อย
ก็จะต้องกิน เนี่ย ตอนเนี้ย
อืม
ช้อนชาเดียวครึ่งช้อนใหญ่ไง
แน่แน่ มันยังมองในชาม
จะกินอีกเหรอลูก
แต่ก็เพิ่มเพิ่มทีละนิดแบบพอวันนี้ช้อนหนึ่งใช่ไหมพรุ่ง
หมดแล้ววะยาย
อ่า
นี้ก็ช้อนครึ่ง แล้วก็สองช้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เพิ่มเพิ่มปริมาณไป
เออรอฉีดวัคซีน
มาทำอะไร
รอฉีดวัคซีนดีไหมคะ
หนูมาทำอะไรคะ
เดี๋ยวหน้าไม่ค่อยนั่นนะ
อืม
รู้ตัวเหรอ
อืม
หน้าไม่ค่อยหน้าไม่ค่อยยิ้มอะไร
ยิ้ม
นะ
โรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพนะครับ
อะไรเนี่ย ยายไม่อยู่เฉย
หืม อ่ายังไงคะอ่ายังไงคะ ของขวัญน้องขี้ป่ะเธอ
ไม่รู้อ่ะ ยังไม่ได้
เช็คก่อนไหมไม่ใช่เข้าไปถึงคุณหมอแล้วจะเอ๋เขายุ่งเลยนะยังไง
ยังไม่ได้ดมดู
อืมยังไงบ้างของขวัญหลังฉีดวัคซีนน่ะหิวนมเหรอคะอืมอืมอืมของขวัญเนี่ยหลังฉีดวัคซีนนะครับ กินนมใหญ่เลย อืม
รู้
อืมยังไงคะ
เออ
รู้เหรอคะ เอ๊ะเก่งค่ะอืม
ซบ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 แล้วต้องเอานิ้วออกมาใส่
เหรอ
มาเลอะมาเลอะเออ
เออเหรอคะ
ยิ้มแย่
อืม
อ่ะตะโลจบค่ะเนี่ยอะไรลูกจ๋าอะไรอะไรอะไรคะหืมหืมหืมอ่ะเนี่ยจะกินเสื้อแม่เหรอลูก
มายังไม่ได้ยังเลย
โอ้นี่กระดิกตีนอย่างนี้เลยนะขวัญนะ
บอกให้แอมโทรหา
อืม
นี่นี่นี่
เออ
คันในวันตุจับมันกระดิกมองมองมันกระดิกเอง
กระดิกเองกระดิกเองเหรอพ่อดิกระดิกเองค่ะใช่ไหมคะหนูกระดิกเองเหรอ อะไรเอ่ยหืม
ซบเหรอคะซบเหรอคะ
หืมกินนมไหมกินนม
แล้วตู้เขาชอบใส่เสื้อมีแขนที่บอกหนูหนาว
ขี้ร้อนเหรอพี่หนูขี้ร้อนค่ะ
นี่
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
นี่
หนูขี้ร้อนเหรอคะ
ไม่ธรรมดาเว้ยเด็กคนนี้เว้ย
หืม
ไหนพ่อถ่ายรูปอะดีกว่า เดี๋ยวดูที่มาหรือยังไม่มาให้แอมโทรสิเอาตกลงหยอดยาไหมเนี่ย
เอ๊ะว่าไงคะ
อ้าว ไม่หยอด
นั่งไงคะ
เอ๊ะ
ไม่เอา
นะ
ว่าไงคะ
แล้วจะเอาไปไว้ไหน
อะไรเลยคนเจ๋ยว่ายังไงคะ
นี่นี่ยังคุยกับพ่อมาเลยนะเห็นไหม
อืม คนเจ๋ย
ยายก็นอนไปเหอะยาย
นอนไปก่อนยายคนเจ๋
ยายนอนไปก่อนเดี๋ยวให้แอมก็เดิน
ย คนเจ๋ยไหมคะ
หา
ดีไหมคะ
เอ้ยโ
ดีไหมคะ
ไอ้โต๊ะพอใส่ไอ้นี่ให้แล้วสวย
อ่ะ นั่นนะ
ยาย ยายจะป้อนข้าวไว้เมื่อเย็น
นะจ๊ะเอ๋จ๋าอะไรนะ ว่าไงคะ
ว่าไงคะ ยังไงดีคะน้องของขวัญขานี่ยิ้ม ยิ้มไหมคะ ยิ้มไหมคะ
ไอ้สองยกขายกขายกขาจ้ะเอ๋คนเจ๋ยคนเจ๋ยไหมคะนะทำคิ้วขมวดทำคิ้วขมวดเอ้ยว่าไงลูก
ดีไหมคะ
ว่าไงเอ๊ะคุยกับพ่อจิจึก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 จุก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 ไอ้จูจุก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 กูจุกกู
อ่ะคานไปหายาย
จึก จึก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 มองยายทวดเหรอคะเข้าใจเข้าใจว่านี่ที่จุกกี้.
เออ